นี่พามาชมสวนสุขธรรมนะคะ ของคุณครูสมัยคุณครูยรรยงรักษาวงศ์นะคะ
ไปยืนใต้สิ มาพี่
แต่งตัวอย่างนี้
เป็น
เดี๋ยวพอเห็นตกใจ
<laughs> มีสวนหมากสวนมะยงชิด สวนมะปรางแล้วก็ ต้นสักนะคะ ต้นสักปลูกจนได้มาสร้างบ้านเองนะคะ นี่คุณครูยรรยงรักษาวงศ์ <laughs> ขอบคุณมากค่ะพี่
ครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ค่ะค่ะ เต็มไปด้วยหมากที่ตาก
นาก็ไม่ต้องทำแล้ว
แห้ง
ทำก็ทำนาแค่นั้นเอง
ทำแค่พอกิน
กี่ไร่ ปีนี้หมากราคามัน
รับบำนาญยังไม่พอยังรับเงินจากหมาก จากมะยงชิดจากมะปราง
แต่หมากเนี่ยมันดีหมากอ่อนเนี่ยดีที่สุด เดี๋ยวถ้ามันออกหมากก็มันออกช่วง
ทำแปรรูปไอ้นี่ด้วยบอก
อันนี้ไม่สัก
ไม่
ของตัวเองเนี่ยเอาไปซ่อมบ้านเอาไป รีโนเวทบ้านเนี่ย
จ้ะ
ถ้าเราเอาไม้สักที่เราปลูกปี
ว่าอันนี้ห่อด้วยใช่ไหม
30
ปลูกในนี้บอก
ฮะไม้สักเนี่ยก็ปลูกเนี่ยหลังบ้านเนี่ยตัดออก
กี่ต้นแล้วตัด
อืม
ไม้สัก300ต้น
โอ้ย
ก็นี่ไงจะเหลือพวกเรียงกันเนี่ย
จ้ะ
แล้วตัดไปกี่ต้นแล้ว
ตัดไป50-60ต้นแล้ว
โอ้ยแล้วปลูกกี่ปีคะไม้
ปีหน้า ที่ปลูก
ฮะ
สัก
ปี30พันวะ
อันนี้ปลูกปี30
ปี30อ๋อ
ก็30
30 ปี
ก็ มัน ต้น
ต้นเท่าไหนพี่ นั่นน่ะ
ใหญ่กว่านี้ต้นใหญ่กว่านี้
นี่เหรอโอ้เหรอ
โอ
อันนั้นขอ้ง
มีคนมาสอนซื้อยัง
อมรวัดเขามาดูอมรวัดสุรินทร์นะ
โอ้ยนี่ขึ้นต้นยอดนี่นะ
อมรวัดสุรินทร์น่ะ เพิ่นก็มาดูเพิ่นมาดูถ้าแกเขามาดู
ร่มรื่นนะคะในสวน
คุณอมรรัตน์บอก
อมรวัด
อมรรัตน์
ก่อสร้างไง
อ๋อ
อมรวัดตรงหมู่บ้านสิรินธรเนี่ยเขามาดูเขาจะ
เขาจะมาเหมาต้นบอก ต้นเท่าไหร่พี่
ทำบ้านให้ลูกเขา
กี่แสน
นะ
ต้นกี่แสน
อันนี้คือต้นอะไรคะ
อันนี้มะปรางไข่
คิวเท่าไหร่
มะปรางไข่
คิวหนึ่งก็แล้วแต่
ลูกมันจะใหญ่
ลูกมันจะใหญ่กว่าใช่ไหมคะ
วัดเป็นคิวบาท
ใช่ใหญ่กว่า
คิวบิกเมตร
อยู่ที่สวนนี่ราคาส่งเท่าไหร่คะ
ก็แล้วแต่ เส้นรอบวงไง
ราคาส่งก็60
เขาก็คำนวณเขามีสูตรให้อยู่
ราคาส่ง 60
อ๋อหนูจะได้รู้ไง
เขาคำนวณเขามีสูตรให้อยู่
รสชาติจะ
รสชาติหวานกรอบ
แล้วก็เปิดสูตรของอปเนี่ย
อันนี้รสชาติหวานกรอบนะคะ
ตามนั้น เส้นไม้ เราก็สูงมา60เซนแล้วก็มัดเส้นรอบวงง่ายๆแล้วก็วัดความสูง
คุณครูเกษียณทั้งคู่
ถ้าอย่างนี้
ผิวพรรณสดใสเพราะอยู่ในสวนที่ร่มรื่นทั้งวันนะคะ
อันนี้สูตรอันนี้ไม่สวยหรอกไม้มันไม่สวยไม้ตัวนั้นมันจะสูง
สวยต้นใหญ่
ไม้มันอ่อนนุ่มกันอย่างนี้
สวนมะปรางสวนหมาก
30 ปีเนาะ
อันนี้มัน30
สวนมะยงชิดอยู่ที่บ้านเตาเหล็ก
ตั้งแต่สมัย
ตำบลเมืองหลวงอำเภอ
สมัย
บ้านห้วยยาง
ห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ก็ปลูกเองนะปี30
เอาลองชิมดูสิคะ
อาจุถึงคืน ต้องย่อนเอามาถึง
หวาน
อร่อยมาก
ฟางไข่
หวานกรอบอันนี้มะปรางไข่
มะปรางไข่
ค่ะ
ดูเนื้อเยอะ
ค่ะไม่มีสารพิษเจือปนนะคะเก็บมาสดๆชิมได้เลย
นะ อินทรีย์ อินทรีย์ล้วนๆ
ก็ประมาณ7ลูก1กิโล
โอ
7-8 ลูก 1กิโล
้ย 7-8 ลูก1 กิโล
เนื้อเยอะอย่างนี้โลเท่าไหร่คะ
อันนี้เขาสั่งตอนนี้มัน
เขาขาย 80นะ
จริงๆมัน 80ออกจากสวน ถ้าเป็นคัดเนี่ยก็
พ่อค้าจาก
200 200
ต่างถิ่นมารับถึงที่เลย
ก็มันรับพื้นที่
โอ้ยอยู่ในสวนร่มรื่นทั้งวัน ค่ะ
อันนี้เนื้อเยอะมาก
อันนี้ก็เก็บไปเรื่อยๆนั่นนี่
ค่ะ
เรื่อย
ค่ะ
มีกี่ต้นแค่นี้
เก็บไปเรื่อยๆกำลังออกเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ๆก็มี ไล่ไปอยู่
อย่างนี้พี่ปลูกกี่ปีเนี่ย ก่อนนะพี่
ไอ้นั่นก็บ่เอามา
ลำต้นเตี้ยๆนะคะลำต้นเตี้ยๆ
ไม่ตะเกาะ
อือหือ
นู่นหนู โอ้ย คนกันตัวใหญ่
นะเรียนมาอย่างกันให้
โอ้โอ้ อ้าวอ้าว
เราก็จะได้
ลุยอ้าว
เอาใส่โอ้ย จะได้เก็บ
ขนาดเก็บใหม่ๆยังหวานเลยเนาะยังไม่ลืมต้นยังหวานเลย
อันนี้มันหวานอยู่แล้วพวกนี้
อันนี้มันหวานอยู่แล้วถ้ามัน
เอาตะกร้าแป๊บนึง รับให้หนูหน่อย ขอบคุณค่ะ เก็บไป
ช่วยกันช่วยกัน
นั่นลูกบนหัวงั้นมันจะร่วงก่อน
นู่นนี่จุ๋ม
เดี๋ยวแล้วพอเก็บหมดแล้วเนี่ยพี่ต้องแต่งกิ่งแต่งอะไรมันใหม่ไหม
มันแดง เห็นบ่ ก็แต่งอยู่แต่ส่วนมากช่วงนี้มันยังเล็กอยู่พุ่มยังเล็กไม่ต้องแต่ง ไว้อยู่ในขวดหนู
โอ้ต้นมันไม่สูงลงทุนขึ้นต้นเองเลยเนาะ
นี่ก็ใช่เนาะ
พอละ
นี่ก็ไข่เนาะ
อันนี้ก็คือมะปรางไข่เหมือนกันใช่ไหมคะตัวนี้
ใช่ใช่เดี๋ยวมาแล้วมาพวกนี้ก็ทำของเขา
มะปรางไข่ตอนนี้กิโลละ 80 บาท
แล้วตอนไหนก็ขึ้น
แล้วจะดูได้ยังไงล่ะพี่ว่าอันไหนมะยงชิดอันไหนมะปรางไข่อันไหนมะปราง
ยงชื่อลูกใหญ่ๆ
อันนี้มาปางไข่
ค่ะ
อ๋อนี่สุวรรณบาท สุวรรณบาท
มันเป็นพันมันบอก
เป็นพัน
ชื่อพันธุ์สุวรรณบาท
สุวรรณบาท
สุวรรณบาท
อันนี้ก็เดี๋ยวจะกินให้ดู
สุวรรณบาท
สุวรรณบาท
อ๋อมันแต่มัน
นี่เนี่ยดูลูกมันจะเป็น
หวาน
หวานมากเลย
ค่ะค่ะนายชิมด้วย
ที่ไหนนี่สวนที่ไหน
อันนี้สวนนี้สวนคุณครูยันยง
สวน ชื่อ
อันนี้
คุณครูสมัยรักษาวง
สวนจะตั้งชื่อว่าสวนสุขธรรม
สวนสุขธรรม
อยู่ที่ไหน
ค่ะอยู่บ้านห้วยยางเลยบ้านห้วยยางมาหน่อยต่อบ้านเตาเหล็ก
ก็บ้านห้วยยางอันนี้บ้านห้วยยาง
บ้านห้วยยางนั่นแหละ
บ้านพยาง
หมู่13
ค่ะบ้านเตาเหล็กตำบลเมืองหลวงอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษค่ะนี่คือมะยงชิดหรือว่ามะปรางคะ
มะยงชิดนี่
มะยงชิด
แล้วเราจะแยกยังไงใบมันก็เหมือนกันนะคะ
ก็คือพอมัน
ผิวเหรอ
อมเปรี้ยว
เนี่ยมาชิม
แต่
อ๋อ
แล้วนะ
มะปรางไข่มันไม่มีเปรี้ยว
แต่อันนี้พี่เก็บหน้าดูเลยอ่ะ
แต่นี่อม
มัน
ค่ะ
เปรี้ยวนะนี่
หวาน
อ๋อถ้าอมเปรี้ยวคือมะยงชิด
ใช่
อ๋อ
เราจะกินเราก็ต้อง ปอกเปลือกนี่ปอกเปลือก
ปอกเปลือกก่อน
อันนี้ปอกเปลือกแช่
แช่ตู้เย็นอร่อย มัน
อ๋อ
ตู้เย็นจะอร่อย
จะเปรี้ยวกับพวกเปลือกมันนี่พวก
ค่ะ
สามรส
เปลือก
ค่ะ
มันเปรี้ยวเฉพาะเปลือก
สามรส
ถ้าเราเอาเปลือกออกจะ
อ๋อ
แต่ถ้าคนชอบนี่อันนี้อร่อยกว่า
หวานเลย ส่วนมากเขาจะกิน
ค่ะค่ะ
เนื้อมันเยอะ
เนื้อเยอะแล้วมันจะฉ่ำ
เนื้อมันเยอะกว่าแล้วก็ฉ่ำกว่า
แต่เราก็ต้องปอกเปลือกอะ
ใช่
ค่ะ
ปอกเปลือก
อันนี้
ห่ออย่างดีนะคะ
เนี่ย
ได้ราคา
นี่เป็นครัว
มดมันชอบเลยมดเต็มเลย
ค่ะ
นี่ไงดูตัว
ถุงออกมาแล้วสวยมากเนาะ เนื้อนวลเนียน
เนื้อสวยมากเลยอ่ะ
<laughs>
แต่สุวรรณบาทเนี่ย
อย่างนี้ก็
ค่ะ
50เนาะ
แต่สุวรรณบาทผมจะชอบ
อันนี้ส่ง 50
ผมจะบอกถ้าท่านอาจารย์ดรประวัติ
ชอบชอบค่ะ
แต่ว่าขายเขาขาย80
แกก็ท่านจะชอบ
อ๋อเขาขายตามตลาดกิโลละ80
อืม
บาทใช่ไหมคะ
80หรือ100
เฮ้ยตลาดเป็นร้อย
ค่ะค่ะ
ในเฟซน่ะ100นี่
เลย
จ้าจ้า
คนที่ขายเฟซน่ะ100
ค่ะค่ะ
ถ้าผิวมันสวยอย่างนี้ร้อย
เดี๋ยวพาไปชมสวนข้างในลึกๆหน่อยพี่
นี่
ค่ะ ยรรยงพามาชมหมากเตี้ย
นี่หมากเตี้ย
หมากเตี้ย
อันนี้ปลูกแซมไม่ใช่หรือปลูกแซ
ปลูกแซมใช่ไหมคะ
มแต่ว่าหมากเตี้ยอยู่
ให้ผลผลิตสูง
ผลผลิตสูงหมากสูง
อ๋อ
ผลผลิตสูงนี่ก็คือหมากพวกนี้ผลผลิตสูงมาก
ค่ะ
นะทลายหนึ่งนี่ถ้าเดือนเมษานะ
ค่ะ
ถ้าเดือนเมษาเนี่ยคือ ลูกค้าก็ให้กิโลละ100อ่ะ
โอ
เหร้อ
ลูกอ่อนนะ
ค่ะ
อ๋อ
คือถ้าเก็บปุ๊บเราก็ไม่ได้ขึ้นแล้วก็เอาผ้าห่มมาทำเหมือนมาเก็บทุเรียนอ่ะ
ค่ะค่ะ
เคี่ยวมาเกาะปุ๊บแล้วก็รับสองคนหล่นปุ๊บลงมา
ค่ะ
อืม
ก็ชั่งกิโลเลยเอาทลายหนึ่งยางตำ
โอ้ โอ้ยมารับถึงที่ยังกิโลละ 100นะ
นะคือเขาให้เราไง
แต่นี่
เขาให้เราเลย
พี่เขาทำสวยไง
ค่ะค่ะ
คือรถวิ่งเข้าได้บางที่เขาปลูกไปเรื่อยอ่ะ
อ๋ออ๋อ
มันเข้าลำบาก
ก็เผื่อไว้ไงเนาะ
ไม่แต่ก่อนตัวนี้ทำเป็นมันเป็นร่องน้ำ
อ๋อ
ผมก็เลยมาถม
ถมแล้วก็เป็น
ทำทาง
ทางเดิน
ทาง
เดิน
เข้าไป
เดิน
ก็เลยใช้
แล้วก็รถเข้ามาได้อีก
รถเข้าได้
ส่วนมากรถเขาก็ไม่มาแล้วเขาก็อยู่ข้างนอก
ค่ะค่ะ
แต่ว่าถามว่าหมาก ในสำนวนไทยเราใช้ได้
ค่ะ
สำนวนไทยว่าไง
ข้าวยากหมากแพง
เขายากหมากแพง
ถ้ายังไม่แพง
เราไม่ได้แต่มันไม่เกี่ยวกันหรอก
ค่ะ
แต่พอเฮ้ยมันใช่ว่าเขายากหมากแพงเอามาเก็บ
ในขณะที่ข้าวยากแต่หมากแพง
ทลายหนึ่งเนี่ย 7 กิโลไอ้ 7ทลายหนึ่ง7กิโลมันเท่าไหร่
ค่ะ
ก็ให้กิโลละ100นะ
ค่ะ โอ้ยเนาะ
7
แล้วเก็บได้ทั้งปีอีกเนาะ
ทั้งปี
มันก็
มันขึ้นสลับกัน
คือมันปีหนึ่งเราเก็บ
อืม
สองครั้งไงเพราะว่า
สองครั้งใช่ไหม
ขอบหนึ่งมันจะออก5 เดือน
ค่ะ
มันจะทิ้งอยู่2 เดือน5 เดือนคือมันออกเพิ่งก็5 เดือนน่ะ นะ
อืม
นี่พานักท่องเที่ยวมาเที่ยวได้ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
เปิด
ก็ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไร
รับได้เนาะ
แต่
ได้ได้
เราก็ไม่ได้มาโฆษณาแต่ว่าก็อยากมาก็มา
ค่ะค่ะค่ะ
เข้ามาได้เข้ามาดูช้อน
จ้าจ้าจ้าทำช้อนทำ
อ๋อ
ถ้วย
ถ้วยนี่ไงกาบหมากเยอะแยะเลย
เขาไป อัดเป็นถ้วย
มี
เขามีเครื่อง
มีไหม
บล็อกนี่บล็อกอยู่เนี่ย
ทำ เขามี
บล็อกก็อยู่บ้านหลานนี่แหละ
ค่ะค่ะ
สวยไหมทำออกมามีไหมมี
โอ้ทำสวยเลย
โอ้สวยเอา
ตัวอย่างไหม
มีมี
ก็ มีตัวอย่าง
แล้วขายยังไงอ่ะขายยังไง
เขาขายเป็นแพ็คแต่ก่อนนี่ตอนโควิดนี่เขาจะวิ่งไปตามร้าน
ค่ะค่ะ
ส่ง
โดยเฉพาะพวกอาหารเนี่ย
ร้านขายอาหาร
รับประทานมันก็ทิ้งเลย
ก็ที่นี่หนูคือหนูอยากเอาใบไม้มาทำไง
จ้าจ้า จ้าไม่นี่เอากาบหมากดีกว่าเขามีอันนี้
นี่ กาบ
เออ
อยู่แล้ว
แต่ตอนนี้หลังจากนั้นมาเราก็ไม่เราก็ปล่อยทิ้งแต่ก่อนเขาจะมาตัดนะ
เออ อ่า
ตัดไปอันงามๆอ่ะแต่นี่มันไม่ได้
ตัด อันนั้นไป
ค่ะค่ะ
เพราะมันดำมันขึ้นเชื้อราเราก็ไม่เอา
ค่ะ
นะ
เขาเอาอันงาม
จริงๆมันไม่ใช่เชื้อราหรอกมันเป็นแค่คราบของมันเฉย
แต่มันอันดำแล้วก็ไม่เอามันไม่สวยไงถ้า
ๆค่ะ
ๆอืม
ใหม่ๆงั้นน่ะใช่ ใช้ได้เลย
อืมนั่นนั่นนั่น
อืมอืมอืม
กาบหมาก โอ้ยอยากเอาไป
ไปอัด
ให้เด็กเล่น <laughs> ลากกัน
ลากสมัย
ลากโอ้ยหนูเล่นแต่แบบนั้นเอง
ก็ดูดินี่หมากเตี้ยอย่างนี้นี่
ค่ะ
อ่า
ก็ขนาดนี้นี่ แต่ผลผลิตหมากเตี้ยมันจะน้อยไม่เหมือนหมากสูงหมากสูงนี่
อืม
หมากสูงเวลาหมากเตี้ยเนี่ยมันก็
อืม อืม
คือทลายเนี่ยมันก็ไม่เยอะนะแต่ถ้าหมากสูงทลายหนึ่งอย่างน้อย
ค่ะค่ะ
นี่
นะ100 200 อ่ะ
พี่ยังเปิดน้ำใส่มันบ้างใช่ไหม
เออ
เปิดฮะเปิดตลอดเพราะว่าระบบน้ำข้างล่างเต็มไปหมดแล้ว
อ๋อ
นี่ข้างล่างเขาจะเปิดเป็นระบบ
แล้วใครมาทำระบบน้ำให้
ก็ทำเอง
นี่ยังไม่อยากทำได้บ้างไง
จ้าจ้า
มันทำแล้วมัน
เราเดินน้ำเต็มไปหมดแล้ว ครูสมัยเขาจะเปิดเป็นเขาจะเดินเปิดเป็น
อ่ะอันนี้โซลาร์เซลล์เนาะ
ไม่ใช้ไฟฟ้า
อืม
อ๋อประปาบอก
ใช้ submerse
เสมอ
อ๋อ submerse น้ำ
น้ำบาดาล
อืม
บาดาลเนี่ยหนูอยากทำ
เราสัปดาห์หนึ่งเปิดเต็มที่
แรงไหมพี่แรงไหม
แรง
เนี่ย
ถามว่าแต่ก่อนมันไม่รู้แล้วก็ พอไปเปิดดูตามเฟซตาม Google น่ะ ถึงไปรู้ระบบการทำให้อากาศดันน้ำอ่ะ
เออ
ก็ใช้ระบบแอร์แวร์เนาะเห็นไหมที่เป็นท่อ
เออ
ระบบแอร์แวร์เหมือน
พี่ไปสอนหนูพี่ไปสอนทำให้ที่ฟาร์มหนูหน่อยหนูเหนื่อยกับน้ำ
ที่คุณหมอพูดไหม ที่ฟาร์มก็ทำ
นี่
จ้างเขามาทำมันก็ไม่ได้มันเสียเงินเปล่า
ชิมดู
ก็ทำเองอันนี้ทำเอง
ๆก็นั่นแหละพี่ไปจิ๋วนะ
ลูกเล็กแต่อร่อย
สัปดาห์หนึ่งนี่
จิ๋วนะ
สัปดาห์หนึ่ง7 วันเราสูบเต็มที่5 วันเปิด 5วันนะวันละ5 กิโล
วันนี้ไม่ วันนี้อิ่มแทนข้าวละมาสวนนี้
เขาบอกเอาลองคำนวณที่ค่าไฟเท่าไหร่
อืม
บางคนก็บอกว่าไม่ต่ำกว่า 3,000 4,000 เนี่ยนะเพราะว่า
อืม
เอาให้ดูสูงสุดนะ
ห้าไม่ถึง
กี่ร้อย
ค่าไฟ
400
390 กว่าบาท
ว้าย
อ้าวแล้วบอกเฮ้ย
400 500เดือนหนึ่ง
ไอ้มันตัวนี้มันทำให้ระบบคือเสมอเราทำงานน้อยใช่ไหมล่ะ
อืมอืม
อ้าวก็เลยใช่ขนาดค่าไฟตอนนั้นยังไม่แพงนะ
คุณค่ะ
อันนี้ของพี่มันสมบูรณ์แบบทุกอย่างแล้วเนาะ
ถ่ายไปด้วยชิมไปด้วย
พี่ไปช่วยทำให้หนูหน่อย
ก็ไม่ได้ยากหรอกพูดถึงว่าทำไม่ยาก
หนูจะไปบอกคุณลุงว่ามันอาจจะแม่
อันนี้เปรี้ยวใช่ไหมคะ
อ้าว
เราออกเพราะมันต้นมันสูงแล้ว
เปรี้ยวแต่ ต้องให้มันงอม ถ้างอมนี่มันจะหวานกว่า
ต้น อันนี้ต้นนี้กี่ปีแล้วคะ
อุ้ย
นี่
ต้นนี้มันมีต้นไม้อื่น
เกือบ 30กว่าปี
เกือบ 30 ปี
มันชนเยอะแล้ว
30 มันสูงด้วยแหละ
แล้วใช่ไหมคะ มันสูงอ๋อมันก็หลายปีแล้ว
มันสูงแล้วก็มันไม่ได้แสงอ่ะ
ก็เลยมันโทรมอ่ะก็แล้วเก๋าออกเลยไม่ได้แต่งมันเลย
ลูกมันเลยเล็กอะนะ
ค่ะ
อืมไหน
เปรี้ยวนะ
อ้าว
เปรี้ยว
อืมเปรี้ยว
เปรี้ยวเปรี้ยว
แต่
<laughs>
แต่ว่าถ้าสุกแล้วงอม
ให้มันงอมมันถึงจะอร่อย
อืม
นี่จุดอ่อนของหมากเตี้ยคืออย่างนี้แหละ
แต่ตอนนี้
เราต้องมาช่วยเขานี่
อืม
อ๋อต้องช่วยเขาดึงออก
ช่วยเขาดึงออกไม่อย่างนั้นน่ะถ้าเกิดยิ่งตัวนี้นะ ยิ่ง ถัดไปนี่ถ้าเกิดเราไม่ออกนะตัวนี้มันจะดึงยากเพราะมันถี่ พอมันถี่ปุ๊บถ้าเกิดเจออากาศร้อนนี่เน่าเลยนะ
อ๋อ
แล้วก็ต้องช่วยคล้ายๆกับ เป็นหมอเนี่ย
ค่ะค่ะ
ฉีดเขาแล้วก็ผ่าออกนะอันนี้คือเคล็ดลับในการปลูกหมากเตี้ยเลย
ค่ะ อืม
อืม
ว่าดูแลยากกว่าหมากสูง
ค่ะค่ะ
เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลนี่ฝักทั้งนั้นเลย
ดูแลยาก นี่ไม่สุดแค่นี้
อันนี้ต้นอะไรคะ
แดนที่
สุดแดนอันนี้ส้มโอครับ
นี่ ส้มโอพันธุ์อะไรคะ
ส้มโอพันธุ์ทองดี
พันธุ์ทองดี
ติดลูกแล้วนั่น
ตีแล้วก็เก็บไปเขาเก็บไปกินเนี่ยกันหมดแล้วล่ะมันก็จะเป็นอีก อันนั้นหวานนั่นน่ะ
อันนี้หวาน
ร่มรื่น
อันนี้เขตแดนพี่ใช่ป่ะคะ
ครับสีแดง
นอกนั้นเป็นยางเหรอ
อันยาง
อุ้ยขอบคุณมาก
เจียว
ยางพารา
พี่
กินไปเลยลองกินดู
จิมทุกต้นเลย จิมทุกต้นเลยค่ะ
กินในเรื่องกินผัก
กินไปกินไปเป็นไร
<laughs>
เนี่ยลมพายุมาตะกี้นี่
ค่ะ
นี่แหละนี่
เอาลม
มันล้มก็เลยตัด
อ๋อ
ไม้สักนี่ก็ตัดเพราะมันขวาง
อันนี้ก็มะปรางไข่
อันนี้อะไรคะ
มะปรางไข่
มะปรางไข่เหมือนกัน
อันนี้ก็หวานแต่ว่าจืด
หวาน
ค่ะ
นิดนึง
หวานจืดหวานจืด
นี่ยังจะเก็บอันนี้มะยงชิดหรือว่ามะปราง
พี่ชิมจนรู้เหมือนกันเลยฮะ
อันนี้
คะ
มะปราง
มะปราง
อันนี้มะปรางเหมือนกัน
มะปราง
ค่ะ
อันนี้มะปรางเหมือนกัน
ค่ะ
มะปรางไข่
อันนี้มะปรางไข่
ค่ะ
นี่ตัดตะกี้นี่
ค่ะ
นี่ตักที่ตักออกไปนี่เพราะว่าเราเอาไปทำกระดานของเราไง เนี่ยปลูก
อ๋อ
มะปราง
อืม
อันนี้มะปรางไข่มะปรางไข่
อ๋อนี่ ต้นสักก็ปลูกแล้วก็ตัดมาต่อเติมบ้านปรับปรุงบ้าน
อยากไปทำบ้านเองอ่ะ
ไปแปรรูปทำของตัวเอง
ต้นสักปลูกเอง
อืม
ไม้
ไหนที่พี่บอกว่าต้นใหญ่
ค่ะ
ต้นใหญ่ขึ้นยังไงหน้าบ้าน
อ๋อ
ข้างๆบ้านนี่มันจะมีต้นเห็นไหมต้นขนาดนั้นน่ะแต่ไม่สูงมันไม่สวย
ค่ะ
นั่นเห็นไหม ก็มีข้างๆ
แอบปลูกนี่แต่เขาไม่อนุญาตนะเนาะ
อันนี้สวนนี่ขออนุญาตเรียบร้อยแล้ว มันเป็นอนุญาตเป็นสวนป่าแล้วมีโลกลิงลงมีขอเลยนะ
อ๋อ
แต่ก่อนเนี่ยแต่ก่อนมันไม่ถูกกฎหมายใช่ไหมล่ะ
ค่ะค่ะ
ใช่
เราไปกรมทรัพย์ไปทรัพยากรธรรมชาตินี่ไปขอลงทะเบียน
อืม
เขาก็ให้ค้อนมาตลอด
อ๋อ อ๋อ
รักษาออกให้ดีนะหมายเลขจะให้หายนะ
อ๋อ
ถ้าหายไปนี่ มีคนไปตอกนี่เราผิดกฎหมายนะก็บอกนี่
ค่ะ
อันนี้เปรี้ยว
อันนี้เปรี้ยว
พันธุ์นี้ก็เปรี้ยว
อันนี้มะปรางหวานอมเปรี้ยวถ้ามันสุกงอมๆจะอร่อย
อร่อย
ค่ะ
อันนี้สุกงอมอร่อย
ต้องรอให้มันสุกงอมค่อยเก็บใช่ไหมคะ
ใช่
อันนี้ก็กินได้นี่
สุกงอมถึงจะอร่อย
ค่ะ
แต่อันนี้มันยังออกเปรี้ยวเยอะกว่า
ค่ะค่ะ
มันจะเปรี้ยวมากกว่าหวาน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
กินตัวมันก็อาจจะ
ชิมทุกต้นเลยเรา
มันจะเปรี้ยว
กินไปกินไป
ผิวพรรณจะ
ถ้ากินหวานแล้วมากินตัวนี้เปรี้ยวจี๊ดเลย
<laughs>
แต่ก็ไม่กินหรอกเรากินดูก็ได้
คาดว่าต่อไปผิวพรรณก็จะสวยเหมือนมะปรางเนี่ยแหละ <laughs> เต็มไปด้วยต้นหมาก ต้นมะปรางต้นมะยงชิดแล้วก็ต้นสัก
นี่ทั้งหมดเนี้ยทั้งหมดในสวนนี่หมากเนี่ยนะ1,400
นี่อันนี้ก็เปรี้ยว
กว่าต้นนะ
1,400 กว่าต้น
1,400 กว่าต้นเนี่ย
ค่ะ
มัน
นี่
ปลูกยังไง
ออกแค่
เปรี้ยว
ได้เยอะจังพี่
ก็ปลูกไม่ได้ปลูกทีเดียวนะ
ไม่ได้ปลูกปลูกไปเรื่อย
ปลูกเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ปีแรกปลูก100 ต้นปีที่สอง200
อ๋อ
300 ต้น
ค่ะ
ปีที่สาม500 ต้น
อ๋อ
ปีที่สี่200 ต้น
ปีที่ห้า
ค่ะค่ะ
แล้วก็ปีที่ห้า100
ถึงมาเต็ม
กว่าต้น
อ๋อ
ปีห้าปีหกนี่แหละเต็มนี่
ไม่รู้ไปเรื่อย
แล้วก็ต้องให้น้ำตลอดเลยใช่ไหมคะ
เนี่ยระบบน้ำให้ตลอด
ระบบน้ำ
อันนี้นี่ช่วงมะปรางนี่คือลงงดให้น้ำเพราะว่าให้มะปรางมันมีรสหวาน
อืม อ๋อถ้าให้น้ำเยอะมันไม่หวาน
ถ้าให้น้ำ มันไม่หวาน
ช่วงนี้ก็
ค่ะ
อันนี้มะยงชิด
อันนี้มะยงชิดนี่
ค่ะค่ะ
มะยงชิดพวกนี้นี่ อมเปรี้ยว
อมเปรี้ยว
ค่ะ
แต่ถ้าต้องสุกงอมถึงเปรี้ยว
อืม
ขนาดไอ้พวกนี้ยังมากินเลยเนี่ยพวกกระรอกพวกอะไรมันยังมากิน
ปลูกได้เยอะขนาดนี้ที่ดินเท่าไหร่คะกี่ไร่คะ
อันนี้ 8 ไร่ข้างในนะ 8 ไร่
8 ไร่นี้ข้างใน8ไร่
ข้างในแต่แล้วเราก็จะ รอบข้างเป็นสักทอง
ค่ะ
แล้วก็มีมะปรางแซม
ค่ะ
ข้างในก็จะมีมะปรางบ้างมีมะไฟมีส้มโอบ้างนิดหน่อย
อืม
นะแต่เราจะเน้นหมากอยู่นี่เน้นหมาก
ค่ะ
นางยังไม่ก่อน
เนี่ย
ยังไม่ก่อนแล้วต้นอ่ะ
ต้องจ้างเขาอีกเนาะ
จ้า
จ้างเขาเกาะ
เกาะแล้วก็เก็บ
ค่ะ
จ้าง
แล้วใส่ปุ๋ยอะไรบ้างคะ
อันนี้มันเป็นอินทรีย์ส่วนมากเราจะใช้ฟาง
ใช้ฟาง
ฟางห่มบ่
ห่มเอาไว้นะปีนี้ฟางน้อยปกติไม่ข้างในตัวนั้นฟางจะเยอะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แบ่งเป็นโซนโซน โซน A B C B
เริ่มใส่ตรงนั้นวันไหนอะ
โซน B ตัวนั้นน่ะ
ค่ะ
โซนที่เราเดินมาตะกี้เป็นโซนให้
ค่ะ
อืม
ผลผลิตสูงตัวนั้นน่ะ
ค่ะ
อืม
เลยให้บอกว่า B ก็คือ best
อ๋อ
ความหมายของเขาเนี่ยเขาให้ผลผลิตสูงเลยถ้าไปพวกเขามาเอาเขาจะรู้ว่าจะไปต้นไหน
อ๋อ
คือเขารู้ปุ๊บรู้ว่าหมาก ต้นนี้หน้ามันจะเป็นอย่างนี้นะเขาเล็งไปเลย เดี๋ยวเขามาเอาเขากับแบบต้นนี้ที่เขารู้เขาจะมาเอาต้นนั้นเลย
อืม ก็ยังอยู่ใกล้บ้านไง
ค่ะค่ะ ใกล้บ้านสะดวก
ใกล้บ้านสะดวกไม่ใช่แล้วคนก็ดูแลบางทีน้ำมั่ง
ค่ะค่ะ
รถไปเรื่อยอะไรเงี้ยมันก็แข็งสมบูรณ์ไง
สะดวก อ่ะ
หมากมันก็งาม หน้าหมากมันก็เต็ม
แต่ถ้าหมากไม่ได้เราก็ตัดทิ้งนะที่ผมตัดทิ้งหลายต้นคือ
เพราะ
หมากมันกลายพันธุ์
อ๋อ
มันเป็นยังไง
พอมันกลายพันธุ์ต้นมันเล็กไงเอ้ย
มันแคะ
ลูกมันเล็กลูกมันเล็กเสร็จแล้วลูกมันหน้ามันตลาดเขาไม่ต้องการหน้ามัน
หน้าข้างในมันโบ
แคบเขาเรียกว่าหน้าแคบ
อืม
หน้าแคบเวลาเอาไปกินคนแก่เขาก็ชอบบ่นใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่เอา
มีแต่เปลือก
มันจะเปลือก
คนแก่ก็ชอบหมากเนื้อเต็มเต็มคือกัน
เนื้อเต็ม
ค่ะ
อืม
แล้วก็ถ้าหมากไม่มีหัวก็ไม่กินอีก
ค่ะค่ะ
ต้องเอาหัวขาว
อืม
ค่ะ
อันนี้ต้นนี้หวาน
ความสุข
ๆเนื้อเยอะแต่ว่าไม่มีหัวก็ไม่กินอีกคนแก่
<laughs> มันบ่แซ่บ
บ่แซ่บคนวะ
ต้นนี้จะหวาน
ตัวนี้ก็หวาน
แต่ต้นนี้มะยงชิดเปรี้ยวมีเปรี้ยว
ตัวนั้นก็หวาน
อันนี้หวานอร่อย
ตัวนี้ก็หวาน
ค่ะค่ะ
เมื่อกี้มันหวานจืด
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
กินไปกินไป
ถือให้เขา
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้มะยงชิด
หมากไม่อยากชิมบ้างบ่หมาก <laughs> สีเหลืองเหลือง
อันนี้แดงอันนี้มะยงชิด
นี่ก็มะยงชิด
หมากร่วงข้างล่างเต็มเลย
แถบนี้จะเป็นมะยงชิดในแถบนอก
ค่ะ
อันนี้ตัดต้นสักตัวนี้ตัด
ตอนน้ำท่วมที่ผ่านมาท่วมท่วมไหมคะแถวนี้
ไม่ท่วม
ไม่ท่วมใช่ไหมคะ
ก็มาขังอยู่ในข้างล่างตรงนี้แหละ
อ๋อ
อาทิตย์กว่า
ค่ะ
นี่เดี๋ยวเอารถเข็นมาเข็นไปนะ หรือว่าตากแห้งๆแบบนี้
เนี่ยแค่นี้นี่รั้วถึงแค่นี้
ค่อยทยอยมาเก็บใช่ไหมคะ
นี่ไงไม่ตัด
ค่ะ
มันมีอยู่ตัวนี้จะเหลืออยู่ สองต้นสามต้นต้นใหญ่ๆมัน
ค่ะค่ะ
เนี่ยไปดูฝั่งข้างนอก
ค่ะค่ะ
ถามออกมันแต่งไม่ได้แล้วก็ปล่อยมันเป็นอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวปีหน้าไม่ค่อย
อ๋อต้องตัดยอดมันลงไหม
ตัดยอดลง นะ
เนี่ยสักต้นนี้ใช่ไหมพี่ใหญ่
นู่นไงนู่น
นู่นทางโน้น
ข้างหน้า
อืม
อันนี้ก็ใหญ่อยู่ตัวนี้ก็ใหญ่อยู่นี่
อันนี้เปรี้ยวอันนี้หวาน
อืม
มีเปรี้ยวสองต้นเปรี้ยว
อืม
จำได้หมดว่าต้นไหนต้นเปรี้ยวต้นหวาน
ก็เดินทุกวันเนาะ
เพราะเดินทุกวันเก็บทุกวัน
เดินทุกวัน
นับต้นมันได้เลย
อันนี้เปรี้ยว อันนั้นเปรี้ยวชิดเลยเด็ก
กินอะไรก็อร่อย
นี่
แจกเขากินหมดแล้วเขามาก็แจกเขากิน
อ้าวเหรอ รสชาติเป็นไงอมเปรี้ยวหวาน
โอ้อร่อย พวกมาจากคุณหากินแล้วชอบใจวายมะปราง
ไวน์มะปรางถ้าอันไหนเปรี้ยวเอามาทำไวน์ใช่ไหมคะ
ใช่ นี่ต้นนี้เปรี้ยวทำบาย
เอาอันสุกแล้วหรือว่าอันไหนพี่
ก็อัน
เอาอันสุกแล้วใช่ไหมคะมาทำ
ลูกเล็กไม่หวานเนาะใช่เล็กไม่หวาน
เพราะว่าต้นนั้นมัน
อันนี้เปรี้ยวอันนี้ต้นนี้หวานต้นนั้นเปรี้ยว
ค่ะ
อันนี้เปรี้ยว อันนั้นก็เปรี้ยว ถ้าลูกใหญ่ๆจะออกเปรี้ยว
ค่ะค่ะ
นี่ไงดู
ต้นสักต้นนี้ปลูกกี่ปีแล้วคะ
พร้อมกัน
พร้อมกัน30
30
2530
ปลูกตอนปี 2530
ปลูกช่วงเดือนมีนา
ค่ะ
25ปลูกใส่เดือนหน้าร้อนนี่แหละ
ค่ะ
นี่ก็แกนสักบอก
อันนี้ปีกสัก
ปีกมันปีกไม่สัก
ปีกไม้สัก
เรื่อยเราเลื่อยเอาไม้ไป
แล้วไปทำอะไรล่ะนะ
รีโนเวทบ้านน่ะรีโนเวทบ้านนั่นแหละ
อุ้ยยังทำอะไรได้นะเพราะว่ามันยังแข็งแรง
อู้ได้อันนี้ทำได้หมดเลยที่เก็บเอาไว้นี่คือเก็บจะ ทำเป็นบ้าน
เล็ก
เล็กๆคือเอาเข้าถ้าเข้าเครื่องสายบุญออกมาเนื้อโอ้ย
อ๋อ
ๆเนื้อยัง
ค่ะค่ะ
ไม่สักเนื้องามมากเลย
งาม
นั่นเห็นในคู่นั่นน่ะ
ค่ะ
คู่นั้น150,000นั่นน่ะ
ค่ะ
เนี่ยคู่
สองต้นนี่
อืม
สองต้นน่ะ
150,000
เขาให้แล้วบอก
ตัวนี้ 80,000เนี่ย
เขาให้แล้วบอก
ค่ะ
นะ
ต้นเดียว80,000
80,000
ตามออก อะไรตามไอ้นั่นอันนี้หวาน
นี่ก็ตัดลงก็เลยมันใกล้บ้านเขาเลยตัดมากองไว้นี่ก่อนอันนี้ก็ถ้าเราจะใช้ก็แปรรูปได้
อ๋อ ค่ะค่ะ
ก็เลยเอาไว้นี่ก่อน
นี่ มีทั้งลูกสุกลูก
<laughs> ตัวนี้ลูกไม่สวยหรอกลูกมันเล็กแต่ก็หวาน
อันนี้ลูกเล็กค่ะค่ะ
เวลาญาติพี่น้องมากินได้ขึ้นอย่ากินเลย
นี่
จ้าจ้า
แต่พวกนี้อร่อยนะต้นนี้อร่อยต้นนี้คุณภาพดีมากนี่
กินเลย
ค่ะ
มันจะ
นี่อันนี้เปลือกหมาก
งามเลยอ่ะ อุ้ยอย่าง
อันนี้
เอามาทำเป็นปุ๋ย
งามเลยอ่ะ
ปุ๋ยเลยเป็นปุ๋ยเลย
ได้ ทำเป็นปุ๋ย
เป็นปุ๋ยอันนี้อมเปรี้ยว
อันนี้อมเปรี้ยวแต่ถ้ามันงอมนี่
ค่ะ
งอมก็อร่อย
จะอร่อยมาก
ค่ะ
ต้องให้มัน
สองปีที่3ในปีนี้
อันนี้คือ
ได้เด็ดแล้วบอก
ต้นผักหวานได้มาจากไหนคะ
ผักหวานนี่น้องเอามาให้จากขุนหารอาจารย์สุพันธ์เฟื่องบุญ
อ๋อ
นี่เอามาให้
ค่ะ กำลังออกยอด
ออกยอดก็เก็บไปแล้วเก็บแกงใส่ไข่มดแดงไปแล้วได้กินไป2-3 รอบแล้วนี่
ค่ะ
นะตัวเล็กๆแต่เราก็ได้กิน นะ ที่ เรารีโนเวทจากไม้เก่านะแล้วก็เอาไม้สักเก่าของเราอยู่ในสวน นะครับ
อันนี้เหม็น
มาทำนะตอนนี้ช่างเขากำลังทำกำลัง
เดี๋ยวตอนนี้ไปนอนที่ไหนอ่ะ
ลงแลกเกอร์ลงยูรีเทนอยู่นะครับก็ให้เสร็จภายในอาทิตย์นี้
โอ
อันนี้คือ
้
มีคนเคยถามว่า เราปลูกไม้สักจะได้ใช้ไหมนะนี่ เราปลูกปี 2530 เนี่ยปีนี้ปี 2565 66 แล้วก็ได้ใช้ นะก็ถือว่าเราได้ใช้ผลผลิตที่เราได้ปลูกเอาไว้ นะ ก็ดีนะ
ค่ะก็ยังงามเลย
ก็ยังงามก็
ค่ะน่าอยู่มากเลย
พวกเราก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะพวกต้นไม้นี่ปลูกแล้วไม่เสียหายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็อยากให้พวกเราได้เอาต้นไม้ที่เราคิดว่าเราจะปลูกไปเถอะต้นอะไรก็ช่างปลูกไป
ค่ะ
เวลามันโตขึ้นมาเราจะเห็นคุณค่าของต้นไม้
ใช่ใช่
ส่วนมากเราบอกเฮ้ยไปปลูกทำไมปลูกไปเถอะ
ค่ะ
นะในหลวงรัชกาลที่ 9เราก็ท่านก็บอกให้ปลูกไปเถอะต้นไม้ปลูกดีกว่าจะ
มันได้ประโยชน์จริงๆเนาะ
จริงๆจริงๆนะอาจจะมีกลิ่นนะเพราะเขาช่างเขาทำสี
จ้ะจ้ะ พึ่ง จ้ะจ้ะจ้ะขอบคุณมากค่ะพี่
นะฮะ ครับครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดี